เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ จาดาจาดาจา จาดาจา
อะโถ่เว้ย
เสียเป็นอะไรอ่ะร้องโอดโอยทำไม
ปะโถ คนมันเสียดายสิวะปะโถ
ว้าย พอแล้วจะโทษอะไรกันนักหนาละเสียก็
ไอ้ทอง จัดไป
ครับเสี่ย ส่องกระจกดูซะ
ว้ายตายแล้ว สวยเหมือนเดิมเลย
นี่ งอกเข้าไปอีกนิดชิดเข้าไปอีกหน่อยถ้าจะชินหน้าตัวเองละมั้งถึงได้ไม่รู้ตัวว่าแก่ลงไปตั้งเยอะ
แก่เหรอ
มนุษย์เนาะมนุษย์สังขารเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงเนาะ โชคดี ยังดูดีอยู่เลย
แต่ว่ากูนั้นมีวิธีทำให้หน้ากลับมาเด้งเหมือนเด็กแรกเกิดใหม่เดะเลย
จริงหรือเปล่า
จริงหรือเปล่า จะจริงเหรอ
นี่ไงน้ำยาหน้าเด้งหยดเดียวนี่เด้งตลอดทั้งวันไม่มีหยุดดึงดังดึงดังเลย
ขวดเล็กๆเนี่ยนะหยดเดียววิเศษมากเลยเหรอเสีย
ก็จริงอะดิวิเศษมากเลยแต่หนังหน้าอย่างนี้สงสัยจะบริโภคทีละ2 โหลถึงจะพอเอาอยู่
สองโหล โอ้ยงั้นเสียเก็บไว้เถอะฉันไม่เอาหรอกสองโหลปากเปื่อยกันพอดี
ฟังนิดหนึ่งแต่เขาบอกกันว่านะขวดเดียวเนี่ยพอจะเห็นผลทันตาเลย ว่าไง
จะว่าไงอ่ะก็เสร็จเขาละสิทีเนี้ย
กีตาร์หกเทวดาตกแตกกลัวแล้วครับ
นี่ ไอ้ปึ๊ด
อ๋อ
แกต้องสัญญาฉันก่อนนะ
อ่า
อีกหน่อยพอแกได้ดีแล้วเนี่ยต้องเขียนจดหมายมาหากันบ้างตกลงไหม
เป็นพี่น้องที่เชยมากๆเลยเดี๋ยวนี้มีเฟซบุ๊กอีเมลกันแล้วยังเป็นจดหมายอยู่อีก
พูดเรื่องอะไรเนี่ย ฉันจะไปไหนฉันไม่ได้ไปไหน
ใช่ไปไหนไม่ได้หรอกคุณต้องอยู่ที่นี่อีกนานเลยคานรออยู่เผลอๆนะต้องขึ้นคานเป็นเพื่อนในเพชรนี่เลยแหละ
ไม่รู้อะไรเอาซะเลยเหนื่อยใจจริงๆเอามือมานี่
มือ
ยกขึ้น
ยกขึ้น
bye bye
บ๊ายบาย
ดังๆ bye bye พูดตามนะ
บ๊ายบาย
ลาก่อนคันจ๋า
ลาก่อนคันจ๋า
จะไปมีผัวแล้ว
จะไปมีผัวแล้ว เป็นอะไร มีผัวอะไร
มีคนมาสู่ขอแก
ฮะ
มีคนมาสู่ขอ
มีคนมาสู่ขอ
โอ้ จะทวนคำทำไมชื่อว่าแอนดี้เว้ยเป็นลูกของป้าหมายคืองี้ตอนเด็กๆแกเนี่ยนะแม่เขาเคยคุยกันแล้วก็แบบจับให้เป็นคู่กันไว้ปรากฏไอ้แอนดี้มันโตขึ้นแล้วมันโง่เว้ยมันเอาจริงว่ะ
เนี่ย จะบ้าเหรอจะให้แต่งงานเพราะว่าแม่สัญญาไว้เนี่ยนะ บ้าเหรอ พูดเป็นหนังจีนไปได้
แต่ว่านะ ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ไม่สัญญาไว้นะคุณคิดว่าชาตินี้คุณจะได้แต่งงานไหม
ปากดีมากเลยเนาะ แล้วไม่คิดบ้างเหรอว่าฉันเนี่ยก็มีคนเล็งๆไว้แล้วเหมือนกัน
เรื่องนั้นน่ะผมรู้อยู่แล้ว
คุณพลอยใสครับ
คุณพี่ม้า
สวัสดีครับ คุณพลอยใส มีคนมาถามหานะครับ เขาบอกว่าเขาชื่อคุณแอนดี้ครับเนี่ยครับ เอ้า เดินช้าจังแฮะ
แอนดี้
แอนดี้
ชื่อเหมือนลูกป้าหมายเลยว่ะอ๋อ ผัวแกนี่
นี่พี่เพชร บอกเขานะว่าฉันไม่อยู่บ้านฉันไม่อยู่บ้านอ่ะฉันไม่อยู่
ไอ้เปิ้ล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 ไม่รอเจอคู่มั่นก่อนนะ
คู่มั่น คู่มั่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแอนดี้ครับ แอนดี้
กาแฟแก้ว ได้ครับได้ครับ
แกสั่งใครว่าจ๊อบ
ก็สั่งตัวเองนี่ไงวันนี้เป็นเวรฉันที่ต้องเฝ้าร้านแทนตัน
โอ้โห
นี่นางสำรวม นี่แกเดินล้มเอาหัวไปฟาดคอหาดหรือไงถึงได้เดินติ้งต้องอย่างเงี้ย
เขาเรียกแอปแบลแต่รุ่นเนี้ยนะแอปให้แบลยากแล้ว มันต้องเรียกว่าแอปบ้อง
สำรวมทำอะไรมาเนี่ยดูเด็กขึ้น
โอ้โห นี่ไปไหนใครก็ทักทั้งนั้นแหละป้า
ว่าสวย
ว่าบ้าไงโอ้โหนี่ป้าไม่ต้องโกหกเลยทักไปเลยไอ้ที่บอกว่าเด็ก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 เนี่ยเด็กเด็กปัญญาอ่อนใช่ไหม
เด็กสาวต่างหากเพราะน้ำยาวิเศษหยดเดียวเท่านั้น
อะไรแค่หยดเดียวโม้แหละ
โม้ตั้งแต่มีน้ำยานี่แล้ว
ดูนี่นะ
เฮ้ย โหไอเชื่อก็บ้าแล้ว
ฉันเอาสองขวดเลย ฉันด้วย
มานี่ฉันจะพาไปซื้อกับเสี่ยกวง
เอาเข้าไปนี่อะไรกันเนี่ยถ้าเกิดน้ำยานั่นทำให้หน้าเด้งได้จริงนะเสี่ยกวงจะได้เป็นปลาดุกชนเขื่อนแบบนั้นไหม นาย
แหมถูกชะตาจริงๆเลยยิ้ม friendly เป็นมิตรกับทุกๆคนเลยนะ
อ๋อพอดียิ้มนานไปหน่อยเหงือกมันแห้งเลยหุบไม่ค่อยลงครับ ถ้างั้นผมขอแนะนำตัวเลยนะครับ
เอาล่ะ ไม่เป็นไรครับไม่มีใครอยากรู้จักหรอกครับ
อ๋อถ้าไม่อยากรู้จักก็ยิ่งดีครับ ผมเป็นคนชอบขัดใจคนนะครับผมชื่อแอนดี้ครับ
ไอ้ดอกไม้นี่เอามาให้น้องสาวใช่ไหม
อ๋อพอดีเห็นมันสวยดีก็เลยซื้อให้ตัวเองอะครับ
ผู้ชายอะไรชอบดอกไม้ เตาตะเลาเตาแต๋วหรือเปล่า
เนอะ
พี่เพชรใช่ไหมครับ
อือฮึ
โอ้โห นี่นอกจากหน้ายังหล่อแล้วเนี่ย มือยังนุ่มอีกด้วยนะครับ
แต๋ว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 
นี่คุณพลอยใสคงไม่อยู่บ้านนะสิครับ
ใช่รีบกลับบ้านไปเลย
ป่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมรบกวนขอนั่งรอได้ไหมครับพี่เพชรพอดีผมอยากเห็นว่าที่คู่หมั้นผมอะครับ พี่เพชรคงไม่รังเกียจนะครับ
โอ้โหเป็นกันเองดีมาก มาเชิญนั่งข้างในก่อนเชิญนั่งข้างในก่อนมาเชิญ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 
ไอเนี่ยนะจากประสบการณ์นะฉันว่าอันเนี้ยไม่ได้มาดีอย่างแน่นอน
นายหึงเหรอ
ก็ใช่สิหึงเฮ้ย ไม่ใช่ คือมันเหมือนผีเห็นผีมารเห็นมารใช่ไหม รู้เนี่ยไม่ได้มาดีแน่ๆ
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหึงแน่ๆดีนะฉันไม่ได้เป็นอะไรแบบนี้
เหรอ จะไปดูข้างในดีกว่า
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา